Stay on top of this, see if you can follow this. Drink and swallow this, heat from the hollow tips. Bounce, rock, skate with the quickness. Shake your hip to this, tell me if you're feeling it.
สี่เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการซื้อรถ TOYOTA มือสอง เรื่องที่หนึ่งคุณรู้ไหมฮะว่า TOYOTA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มี TOYOTA ชัวร์รองรับ เขาวางแบรนด์ TOYOTA ชัวร์ไว้เนี่ยเอามาบริหารจัดการรถ used ในรถใหม่ของ TOYOTA คุณภาพของ TOYOTA ชัวร์ด้วยโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเทียบเท่าป้ายแดง แต่ราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสองคุณรู้ไหม TOYOTA เนี่ยมียอดขายสูงสุดทั่วประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้อสามรถยนต์ TOYOTA เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ maintenance ถูกที่สุดถูกมากครับจะบอกเลยฮะว่าทุกอู่สามารถในเมืองไทยนะฮะสามารถซ่อม TOYOTA ได้หมดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนของ TOYOTA ทุกอู่ในเมืองไทยซ่อมได้หมด และข้อสุดท้ายข้อสี่รถ TOYOTA เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องที่สุด ในตลาดรถยนต์มือสองแปลว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณใช้รถ TOYOTA ไปแล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะซื้อคุณอยากจะนั่นนู่นนี่ ง่ายมาก ราคาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ standard ราคาก็ไม่ตกเยอะ ถ้าอยากรู้ในเรื่องของรายละเอียดว่าราคาเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบไหน อี พี ก่อนหน้านี้ผมเคยทำ อี พี ไว้เปรียบเทียบให้ดูว่า มูลค่าของรถ TOYOTA ที่ตกไปแต่ละปีแต่ละปีที่คุณใช้เนี่ย ต่ำมาก ถ้าคุณไปเทียบกับการเช่ารถมาใช้คันหนึ่ง นะครับ ฝากไว้ด้วยสี่ข้อที่คุณควรต้องรู้สำหรับรถ TOYOTA ขอบคุณครับอ้น พี วาย เค ครับผม